ขอชี้แจงนะคะ ประเภทหนี้นอกระบบที่มาต่อว่าทนายมนนะ ว่าทนายมนพูดแบบนี้ได้อย่างไร ว่าเป็นคดีแพ่ง ไม่มี ไม่หนี ไม่จ่าย สิ่งที่มันเกิดขึ้นนะคะ จะต้องบอกว่ามันเริ่มติดกระดุมเม็ดแรกก็ผิดแล้วหนี้นอกระบบ คุณต้องเข้าใจก่อนว่าหนี้เนี่ยมันเป็นโมฆะ ดอกเบี้ยที่มันผิดกฎหมาย เงินต้นโอเค แต่หลายๆคนเนี่ยไม่ได้เงินต้น เขาเรียกว่าหักดอกไปทันที เช่นกู้หมื่นหนึ่งเขาได้มาแปดพัน แล้วเขาก็ส่งดอกบางคนน่าสงสารมากนะคะ ส่งมาเป็นสิบปีอ่ะ เขาเรียกว่าโงหัวไม่ขึ้น คือมีกำลังส่งเฉพาะดอกมาเป็นสิบปี ทนายมนเจอมาแล้วค่ะ และช่องทางใดกับคนจนที่ไม่มีจะกินน่ะ ที่ดินก็ไม่มี อะไรก็ไม่มี มันก็เกิดเหตุการณ์ความกลัวของคนน่ะ ก็ไปกู้ไอ้นอกระบบ A แล้วก็ไปนอกระบบ B แล้วก็มาเจอนอกระบบ C นี่คือดินพอกหางหมู แต่ที่ทนายมนพูดว่าไม่มีไม่หนีไม่จ่าย คือเขาใช้เงินคุณจนท่วมต้น ท่วมไปหมดแล้ว และเขาขอว่าจะกินยังไม่มีเลย เราก็เลยต้องบอกว่าเคลียร์กับเขาให้จบ ขอเหลือแต่ต้นได้ไหม เพราะเงินต้น สองหมื่น เนี่ยนะ โดนดอกเดือนละ สี่พัน สิบสอง สี่ สี่สิบแปด เขาจ่ายดอกมา สี่หมื่นแปดพัน เป็นเวลา สี่ห้า ปีแล้ว บางคนเป็น สิบ ปี แล้วให้เขาหยุดจ่ายได้ไหม หัวอกคนน่ะนะ มันไม่มี ปูไปเอาเลือดจากมันได้ไหม เพราะฉะนั้นการที่พูดว่าไม่มีไม่หนีไม่จ่าย ใช้สมองส่วนไหนคิดทัวร์ลงแน่ ลงเลยค่ะ เพราะก่อนที่จะพูดคำนี้ คุณเคยคิดบ้างหรือไม่ว่าลูกหนี้คุณน่ะ เขาไม่มีจะกิน และคนที่ไปทวงก็โหดมากๆ และที่สำคัญมากกว่านั้น ดอกมันท่วมต้นไปชาติหนึ่งแล้วค่ะ เพราะฉะนั้นคำว่าไม่มีไม่หนีไม่จ่าย ไม่เคยเกี่ยวข้องกับการสนับสนุนให้คนหนีหนี้ แต่สนับสนุนให้คนสู้ เข้ามาเจรจากัน มาพูดคุยกัน ความเป็นมนุษย์ความเป็นคน คนจนทางเลือกมีไม่มากนะคะ เพราะฉะนั้นคุณอย่าเป็นฆาตกรมีข่าวที่เขาต้องผูกคอตาย ที่เขาต้องตายยกครัวหนีหนี้ คุณคือฆาตกร